ครับ อันนี้เป็นไอคอนที่สองนะครับของ เอส เอ อาร์ นะครับ เป็นรูปนาฬิกานะครับ จากแถบด้านล่าง ก็จะโชว์ปฏิทินการทำงาน ก็จะโชว์เป็นข้อมูลของทั้งเดือนนะครับ ตามปฏิทิน คือถ้าเป็นสีเขียวจะเป็นวันทำงานนะครับ ที่ยังไม่ลงทะเบียน แต่ว่าถ้าเป็นสีเหลืองนะครับ มันจะเป็นวันทำงานที่มีการเราใส่ข้อมูลเป็นการลงทะเบียนไว้เรียบร้อยแล้ว ส่วนสีขาวก็คือวันที่เราไม่ได้ทำงานนะครับ ก็จะดูเป็นรูปปฏิทินอย่างนี้ได้ หรือดูเป็นรายการก็ได้นะครับ คลิกอันด้านข้างๆนี้ ครับ มันจะขึ้นข้อมูลเป็นวันๆไป อย่างเช่นวันที่ ยี่สิบแปด ก็จะโชว์ว่าทำงานกี่ชั่วโมง แต่ว่าไม่มีจำนวนไร่เนื่องจากไม่ได้ลงทะเบียนไว้ คือถ้าเราจะลงทะเบียนให้เราไปคลิกที่รูปปักหมุดสีส้ม มีรูปบวกด้านขวานะครับ ครับ สามารถซูมเข้าไปใกล้ๆก็ได้ ครับ โดยการปักหมุดลงทะเบียนก็ให้เริ่มตามเข็มนาฬิกา โดยเริ่มจากซ้ายบนสุดนะครับ แล้วก็มาขวา มาล่าง มาซ้าย แล้วก็บน ครับ ก็ถ้าทำถูกต้องมันก็จะขึ้นว่าเป็นพื้นที่กี่ไร่กี่งานกี่วาขึ้นมานะครับ ก็ให้เรากดกำหนดนะครับ เพื่อทำการลงทะเบียนครับผม